นี่ ไปเที่ยวป่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแล้วบ่ ไปแล้วบ่ ขี่ไปแล้วขี่ไปก่อน นี่ ไปนะหรือว่าไปก่อนเนาะ
นี่ ตัวตัว
ไปเที่ยว
บ่ล่มเนาะ
เที่ยวป่าไปสันเขาป่า
คันล่มล่มแต่วันพัดแห้งๆมามันก็บ่ล่มเนาะ
บ่ลงหรอกไปฝากลูกเขา
ไปไม่เอาไปนะหมอ
เรื่องน้อยไปใส่คน
โอ้ลืม สากทั้งโต
เด็กกูบ้าเราบ่ไปบ่ โอ้ยเลื่อนรถก็ล้มเบิดแล้ว ลูกเยกลูกเยก เนี่ยไม่บ้านใช่เลย
เอิ้นว่ากันสั่น
ไม่บ้านไม่ใช่ไม่บ้าน ไม่เป็นบ่ มันนะที่มันอยู่พุ่นน่ะ ว่าเขาไปแล้วบ่ ว่าเขาบ่ทันไป บ่ ว่าเขาบ่ทันไปไปแต่เฮามันงูนี่จับ
โอ้ลังผู้นี่เนาะ
พูด
เราผู้บาไปเที่ยว ป่า
โอ้มีเฮือนเบิด
โอ้ไก่อันใหญ่นี่
เฮือนไฟนี่โอ้นี่บ่เฮือนไม่ใหญ่จอดจอด
ไปน้ำบ่
ไป
ฮะ
จอดจอดจอด
หารถคันนั้นบ่
เย้
โอ้ฮันเด้เรามาละ
นี่บ่
เออมันมีอยู่รถคันหนึ่งอยู่หลังหัน
เอ อเดี๋ยวสิย่างออกมาดินอยู่ตรงมือ
ไปหลายคนอยู่มัน
โอ้มันอยู่ใกล้อยู่กว้างเนาะ นี่ว่าน้องใหญ่อ่ะน้องใหญ่
เออขนาดน้องไง
โอ้ บ่น้องใหญ่
นี่เลย
อันนี้
เอาไว้ข้างใน
ไอ้หมัดว่าใหม่เบิดแทนนี่
เอ๊ะมาตัดทาง
ตัวนี้ก็ยังใหม่เลย
โอ้
ไม่จนโลกใหม่จนมันล่ม
โอ้
แสดงว่ามันไฟมันแห้งเลยเนาะ
เนาะบ่ได้เงียงแฮะฟันออกก็บ่ฟันโอ้ระวังได้ผู้ใหญ่เงียงแฮะดีระวังเด้อขนาดเด้ออยู่งามหมอเนาะ
นะ
มันก็บ่ใหม่เพียงเขาเลยแหละว่าไม่หุ่มหมดบ่ใหม่เพียงแล้วเนาะตอนนั้นยังบ่ใหม่เพียงลูกกัน
ยังนั่งอีกทีไป
โอ้เป็นตัวอย่างที่รถไปใหม่เอานี่โอ้
เรียนไปผู้หอดเท่าไหร่
โอ้ทุบทุบแล้วไปใหม่
โอ้ยบุญมันยังหลายอยู่เนาะ
ชอบโตชอบโอ้ยก็งามอยู่ไรแหละเนาะงามเนาะงามงามอยู่บ้านเรา
ต้นย่างตัวนี้บ่เออต้นปาล์มเนาะ
โอ้มา
เออ ฮอดสถานที่น่ะ
ญี่ปุ่นเหรอ ญี่ปุ่นมันบอก
เอา
หัวกระแบกไปหัวหาย
อ๋อ
โอ้ย
แล้วเอาไปเอาว่างขึ้นมาที่ก่อน
เนาะ
ไปลง
เอาก็มาหินเลยบ่
ถึงสถานที่แล้ว
บ่ได้ โอ้ บ่
มองไหนก็กระชิน้ำจะไปน้ำมันนี่
อ่า
น้ำไฟอยู่เลย
หน่อยลงไปน้ำหมอ
เออ
ไปเอาสารไป
กำลัง
ไอ้ที่บดบดบดนั่งอยู่อะยังเท่านั้น ต้องผมใหม่หรอบ่
ไปโฮมใหม่ได้โฮมใหม่ว่างดุมสีดูมันจะได้ผ้าไปเทศใหม่ ไปเอาใหม่
โอ้อยู่ไกลอยู่กว้างเนาะนะ
ไปที่ อยู่น้ำไห้น้ำผูไป
เออสวนยางไม้ หัวหน้าคือกันโอ้นี่หัวหน้า
เออ
เออ
หน้าเขาอย่างเงี้ย
ถ้ามาพุ่งรัวเลยมาสบ
อย่างนี้ก็เลยเนี่ย
มาน้ำหลังคุณ
หมอ
ไปเอาคู่มามาที่ไม่ออกมาน้ำกู
นี่ก็ตีนผู้แต่ผู้เนาะ
หมอหมอแล้วบอกมูพี่จังว่าห่วยมันจะเที่ยวว่าบ่ได้มาที่จะได้มูพี่มาคอยบ่ว่า
มาอยู่ดอกเขา
แล้วว่ามูพี่
นี่มาตีนผู้เลย
เขาขี่รถคันหนึ่งน้ำหลัง
บ่
มาเขาออกมาดูคันหลังคุณ
บ่ มาพอมาบ่หลายที่มัน
เออนี่ก็มีอยู่ดอกน้ำกินน้ำอยู่
เดินทางต่อ ยังทางลงหนอง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะมาเตรียมผูกไม่คุณจะมาผูก
จักจั่นเริ่มหลายแล้วเนาะ เปลืองน้ำมันหลายเติบเนาะแบบว่ามันแข็งเนาะ คันไถยามฝนอาจจะบ่เปลืองปานใด ໂອ້ ມີນ້ຳກອກອີກ ເຂົາມາເຈາະຮອດນີ້ໃສ່ເນາະ
น่าออก
ອີກເບິ່ງອີກເບິ່ງ
โอ้ออกเลย
ອອກນີ້ເນາະ ນ້ຳເນາະ ນ້ຳຫຼາຍນີ້ ໂອ້ ທ່ານນີ້ ວິວງາມ ລົມກໍພັດເຢັນເຢັນ ໄປ ນ້ອງຕົວນີ້ ໜ້າຈະມີປານີ້ ເບິ່ງຫອຍນີ້ບັກຫຼາຍໆພຸ້ນນະ ດີຫອຍຈູບນີ້
เดี๋ยวมีแต่ปีงที่น้องควยลง
ໂອ້ຍ ປີງບໍ່ຫຼາຍດອກ
น้องควยลงสามเทื่อปีงเด้อ
ຕົວນີ້ມີແລ້ວຕົວນີ້ ແຕ່ວ່າອາຊິຫຼາຍຫຼືບໍ່ຫຼາຍບໍ່ຮູ້
น้องควยลงบ่ค่อยมีป่า
ຄັນນັ້ນມັນເລິກອັນມີ ໂອ້ ຫອຍຈູບຊະນີ້ເນາະ ຫຼາຍເນາະ ຍາມຝົນນີ້ໄປຫາເລາະງົມ ຕົວນີ້ກໍໂດດໂດດກັນບໍ່
ໂດດໝົດ
ອໍ
ຊິຫຼາຍແຕ່ຫຼຸມຂຶ້ນມາ
ເฮ้ย ມີເດັກນ້ອຍມານຳ ຖ້າລົມເບິດແລ້ວເນາະ ເບິດແລ້ວບໍ່ນ້ອງ
พุ่นมั่งดุมพุ่นมั่งอีดุม
ຍັງເນາະ
เลยนะอ่ะกินจะกินบ่แม่สิค้างให้กินเนาะ
ซื้อจะได้
ใช่เนี่ยวะ
อ่ะ
สอนใส่
ตอนใส่นี่ดิ
ดินดี
ลินลินดี้บ่
สาวดินดี
บ่เห็นบ่เห็น
เต้ให้เอื้อยกินน้ำเต้ให้เอื้อยกินน้ำเต้เบิ่งเบิ่งแม่แม่ให้เอื้อย
ตัว แบบก็ต่อมาจาก
สุกบ่ได้มานำบ่
ท่านออกมาดิ
ท่านออกมาเนาะ
ก็ได้ได้ได้
ก็คิดว่าจะบ่มานำ
เขาเลยด้วย
แนวนี้เวียงมาเลย
นี่นี่เอาเกิบมาให้น้องนั่น
ซุปแมงมัก
ถ้าพลาดนี่บ่ได้แน่เนาะ
โอ้ย
จะได้
ไปเดี๋ยวห้องดุม
ท่อนี่แพงเลยเนาะ ท่อเสียง เขาน่าจะเฮ็ดแบบว่าใหญ่ๆเนาะเพื่อศพเนาะ
อืมแม่น
แบบว่าศพแล้วก็มัดเอา หรือว่าเฮ็ดหัวมันอันนั้นแล้วมาเกาะใส่ก็ได้ นี่หอย
โอ้ยต้มส้มจ้ำแจ่วไว้กว่า
เนาะ
ยานอาหารธรรมชาติ
นี่แม่นภูเก้าหลักเนาะ
เดี๋ยวแดดเมื่อฉันบ่แดดอ่อน
แม่น เออ กำกับเมื่อหน้ามันจะโมหารเลย อ่า มันมันอ่อนเดียว ตา ตาก็บ่เห็นหุ่งขับอะไร บ่มัวยังเงียบ โว้ย ว่า เมื่อรอยตลาดนี่ ตำบาอันน้ำท่ากับบุญของของยามฝนเนาะมันโดมเนี่ยปานนั้นซ้อนกันคนบุกอีก บุกอีกเฉย เขาอาจจะขับได้ไล่ตัว เออ ทุกมือกัน เอา นี่นี่ นี่ด้วย บ่ ให้ผมบ่ มันจะไปไกลเลย
ตอนนั้นยังมีมองมองเลดกันเฉย
อ๋อเออเออ
เส้นทางสำเร็จยังมีมองเลดกันเฉยอีก
โอ้ อะไรเงินด้วย เออ น้ำแล้ว ช่วยกัน
ต้นยังเด่นเนี่ย ต่อเฮ็ดสารอันเดตกคาสารสาร ฮะ บ่บ่บ่มีตลาด ต้นตลาดลงลงมันลงดองแต่เบิด ตลาด
วิ่งไปเนาะ
โอ้รถจักรเขาเดียว
โอ้โห
ไม่บ่
เจ็บเบิดต้นเจ็บ